แล้วเด็กในท้องอ่ะลูกของผมใช่ไหมครับ
ปล่อยนะ
อาจารย์บอกผมมานะครับว่าลูกของผมใช่ไหม
ฉันไม่ได้มีอะไรกับแกแค่คนเดียว ลูกในท้องเนี่ยอาจจะไม่ใช่เด็กของแกก็ได้ แกอาจจะโชคดีที่เพียงแค่มาต่อแขนต่อขาเด็กคนนี้ก็เท่านั้น
คุณลุงค่ะคุณลุง มีคนมาขอพบค่ะ
ใครอาจจะป้า ป้าออกไปก่อนจ้ะ
ค่ะค่ะ
ฝากประตูด้วยนะคะ
จ้ะ
ตกใจใช่ไหมครับ ที่ผมยังไม่ตาย
แกพูดเรื่องอะไร
ก็เรื่องที่อาจารย์ส่งคนไปทำร้ายผมไงครับ
นี่ อย่ามากล่าวหากันลอยๆแบบนี้นะ
อาจารย์รู้จักสองคนนี้ไหมครับ สองคนนี้เขาเป็นคนบอกผมเอง ว่าถ้าไม่อยากตายอ่ะก็ให้เลิกยุ่งกับอาจารย์ซะ มันจะเป็นใครได้ครับถ้าอาจารย์ไม่ได้สั่ง
ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นคราวนี้แกได้ตายจริงๆแน่
ยอมรับแล้วใช่ไหมครับ ว่าอาจารย์เป็นคนทำ แล้วเด็กในท้องอ่ะลูกของผมใช่ไหมครับ
ปล่อยนะ
อาจารย์บอกผมมานะครับว่าลูกของผมใช่ไหม
ฉันไม่ได้มีอะไรกับแกแค่คนเดียว ลูกในท้องเนี่ยอาจจะไม่ใช่เด็กของแกก็ได้ แกอาจจะโชคดีที่เพียงแค่มาต่อแขนต่อขาเด็กคนนี้ก็เท่านั้น
ขอบคุณนะครับ ที่ทำให้ผมรู้ความจริง อาจารย์ทำผมหนักขนาดเนี้ย ผมไม่มีทางทิ้งลูกของผมไปง่ายๆแน่ คอยดูนะครับ
ป้าจุ๋ม ป้าคะ
จ้าคุณลุง กำลังมาค่ะ เฮ้ย อะไรอะคุณลุง
โทรเรียกตำรวจทีค่ะ
โทรเรียกตำรวจ
มาจับคนร้ายข้อหาบุกรุกแล้วก็ทำร้ายร่างกาย
คนร้ายเหรอคะ โทรโทรเรียกตำรวจ โทรเรียกตำรวจตำรวจคน
ยังคงคิดถึง แค่เธอ ต่อให้ดวงตะวันลาลับไป อีกกี่ครั้งก็เหมือนเดิมทำใจไม่ไหว